แต่ลีมาไม่ถึง
ตอนนี้คือเข้ามาในห้อง แอบถ่ายนะ เฮ้ย มันตื่นเลยอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง FlukeSerry นะคะก็คือเดี๋ยววันนี้ฟุกจะทำคลิปเป็น vlog ไปมหาลัยเนาะคือเรียนดึกครั้งแรกในชีวิตเลยก็คืออย่างที่หัวข้อคลิปบอกเนาะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบสองอะทุกคนก็คือจริงๆอะฟุกไม่เรียนวันนี้ตอนประมาณหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มคือตื่นเต้นมากปกติคือเรียนไม่เคยเกินห้าโมงเย็นเลยแล้วก็ที่ดึกๆจะเป็นพวกเที่ยวมากกว่าเนาะก็คือแบบตื่นเต้นปกติไม่เคยเรียนดึกเลยก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราเรียนภาคค่ำหรือเปล่าก็ฟุกออกก่อนเพราะว่ากว่าฟุกจะไปถึงมอด้วยที่ออกก่อนฝนจะตกอีกด้วยนะก็เลยเอองั้นออกออกไวละกันก็เป็นว่าเดี๋ยวฟุกไปมอก่อนละกันนะคะทุกคน
A few moments later.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ฟุกอยู่ที่มอแล้วเนาะก็มาถึงมอแล้วตอนเป็นเวลาสามโมงสิบเจ็ดเนาะก็เดี๋ยวมาพูดให้ฟังใหม่ละกันนะว่าต้นคลิปฟุกพูดอะไรเนาะอาจจะจับใจความไม่ถูกก็คือฟุกอะวันนี้ฟุกมีเรียนก็เลยทำคลิปเป็น vlog มหาลัยแบบสั้นๆก็คือ vlog มาดูฟุกไปมหาลัยเนาะคือมีเรียนช่วงค่ำนะไม่เชิงค่ำดิช่วงดึกนะคะหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนาะก็คือเป็นครั้งแรกเลยปกติก็คือเรียนไม่เกินห้าโมงเย็นนี่ก็คือแบบตื่นเต้นนะก็คือเลิกดึกก็คือคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยเราจะมีรถกลับบ้านไหมเราจะแบบว่ากลับถึงบ้านกี่โมงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้ฟุกก็จะให้ทุกคนได้ดูนะว่าช่วงเวลาที่ฟุกอยู่ที่มอเรียนถึงจนจนดึกอะเป็นยังไงบ้างก็คือก่อนหน้านี้คาบเช้าคาบบ่ายฟุกก็ได้เรียนออนไลน์ไปแล้วแล้วฟุกก็มาเรียนที่มออีกทีนึงเพราะนี้เป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นคาบปฏิบัติก็เลยเอองั้นมาที่มอละกันอะไรเงี้ยก็มานี้ทุกคนสามโมงสิบแปดแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันละกันนะว่าวันนี้ฟุกทำอะไรบ้างนะคะทุกคน ก็คือมาเจอกับใคร มาเจอกับพี่มาปางค่ะ
มอปอนะคะ Channel ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแต่จะทำเร็วๆนี้ค่ะ
เออ
ไปซื้อชาเขียวก่อนค่ะ
คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้
คอนเทนต์แบบกินชาเขียวยังไงไม่ให้เป็นเบาหวาน
เออร้านไหนร้านนี้
ชาเขียวแก้วหนึ่งวันนี้พี่ฟุกจะเลิกสามทุ่มนะคะทุกคนส่วนเราก็เดี๋ยวกลับไปนอนค่ะ
ต้องอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อาจารย์ชื่ออะไรนะคะที่สอนสามทุ่มอะค่ะสอนเลิกสามทุ่ม
ตอนนี้เราอยู่กับหญิงหญิง อืมโคตรชิลเลยเนาะนั่งกับพื้นจ้ะ ตอนนี้เราก็มาถ่าย TikTok เล่นกันนะทุกคน ก็คือ วิวคือสวยมากนะเพราะว่าหน้ามองคือติด บี เอส
ตัวอะไรวะ
อะไร เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นไม่มีสิ่งอาทิตย์ <laughs> คือตอนนี้ไม่รู้จะสิ่งไหนเพราะห้องสมุดก็คือปิดไวมากปิดตอนสี่โมงครึ่งก็คือปิดแล้วตอนนี้จะห้าโมงแล้วทุกคนก็คือไม่รู้จะสิ่งไหนอ่ะฉันเศร้า ไม่มีที่สิงอาทิตย์ ณตอนนี้ค่ะเราก็เราเดินออกไปรับชานมไข่มุกค่ะเพราะว่าเขาเข้ามาไม่ได้เราก็เดินไปเรานั่งจากตรงนู้นอ่ะแล้วก็เดิน
ก็คือไกล
นู่น
เพื่อชานมไข่มุก
เลย ไม่แล้วค่าส่งก็คือแบบชานมหนึ่งแก้วเลยนะ
เอาเรื่องอยู่นะ
ได้ๆก็คือพี่แก๊ปแกไปอีกประตูหนึ่งแกไม่ได้เข้ามาประตูหน้าเออน่าทุกคน
กี่แก้ว
กินกินชานมยังไงให้ได้เหมือนราคาเท่าแก้วกับโคยเตะ สามแก้วค่ะทุกคนค่ะ ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทียังไม่ถึงเวลาเรียนเลยอีกชั่วโมงหนึ่งทุกคนมันมืดหมดแล้วนะคนเขากลับกันหมดแล้วอ่ะอยากกลับบ้าน ฉันอยากกลับบ้าน
ใจรีมาไม่ถึง
ตอนนี้คือเข้ามาในห้อง แอบถ่ายนะ พี่ตามเข้ามาแล้ว
กล้องมาหมดเลยใช่ไหมมีกล้องมาคู่นี้ไม่มีนี่
อ๋อ ตอนนี้ก็คือ รออาจารย์สอนเรื่องการปรับค่ากล้องแล้วก็
เดี๋ยวมาดูดิ
การใช้กล้อง หญิง ตั้งใจเรียนนะเราอะ
สวัสดีค่ะ มินเนเลต
เออ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะตอนนี้ จะบอกว่าตั้งใจเรียนจริงๆแหละ
อืม
ตั้งใจเรียนมาก ตั้งใจเรียนเกิน
Two hours later.
ไม่ได้ทำเล็บอีกเลย
เย่
อะไรอ่ะ
เลิกเรียนแล้วค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา
ขณะนี้เป็นเวลา
สามทุ่ม อีกสิบห้าทีสามทุ่มก็คือเลิกเรียนแล้วจะตายแล้วจริงๆกลับบ้านเถอะ
ไป
ไม่ไหว ไม่ไหว
อุ้ยไม่ถ่าย story หน่อยหรอ
เอ้ยกลับมาถึงบ้านเที่ยงคืนได้เลยทุกคนนี่คือสภาพตอนเรียนนะทุกคนก็อาจจะสเปซสปะก็ประมาณนี้แหละ เรียนดึกสมองก็เออไปตามๆกันเออเท่าไหนก็เออเท่านั้นแหละ ทุกคน
เชื่อเรื่องซอมบี้กันไหม
มันหลอนมากเลยอะ เฮ้ย มันตื่นเลยอะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ฟุกออกมาถึงสถานีหน้ามอแล้วเนาะมอดิมือตื่นๆเลยก็เท่านี้นะทุกคนก็คิดประมาณแบบว่าเรียนตอนเย็นอะเนาะเรียนตอนค่ำๆดึกๆอะไรอย่างเงี้ย เท่านี้นะทุกคนไม่มีอะไรมากแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน